ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำวันอาทิตย์ วันที่ สิบแปด เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงทำตามแผนการของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบห้า มีทางหนึ่งที่คนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบห้า พี่น้องคะ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบห้า เราอ่านเกี่ยวกับซาอูลและวิธีที่พระเจ้านำเขาไปสู่ชัยชนะเหนือชาวอามาเลข พระเจ้าประทานคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงให้แก่เขา ให้ทำลายชาวอามาเลขอย่างสิ้นเชิง รวมทั้งฝูงสัตว์ของพวกเขาด้วย แต่ซาอูลและประชาชนได้ทำลายสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ และเก็บของที่ริบมาได้ พวกเขาไว้ชีวิตกษัตริย์ด้วย พระเจ้าไม่พอพระทัยซาอูล และตรัสไว้ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด ว่า เราเสียใจแล้วที่เราได้ตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ เพราะเขาได้หันจากการตามเราและไม่ได้ทำตามบัญชาของเรา ช่างน่าเสียใจจริงๆนะคะ ซาอูลเป็นกษัตริย์และประชาชนควรจะติดตามเขาในขณะที่เขาถูกคาดหวังให้ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ซาอูลไม่เชื่อฟังคำสั่งโดยตรงของพระเจ้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อผู้เผยพระวจนะซามูเอลเผชิญหน้ากับซาอูลเกี่ยวกับความผิดพลาดของซาอูล ซาอูลโทษผู้อื่น ซาอูลกล่าวว่า เพราะว่าประชาชนได้ไว้ชีวิตแกะและโคที่ดีที่สุด เพื่อเป็นเครื่องบูชาสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ พระเจ้าของท่าน นอกจากนั้นพวกเราได้ทำลายเสียสิ้น ซึ่งอยู่ในพระธรรม หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบห้า การที่ซาอูลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ชัดเจน ที่พระเจ้าประทานแก่ซาอูลก็แย่พอแล้ว ซาอูลยังปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของซาอูล ด้วยการโทษประชาชนแทน แน่นอนว่าซาอูลไม่ได้ทำตามแผนการของพระเจ้าด้วยการจงใจไม่เชื่อฟัง ผลที่ตามมาก็คือ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงละจากซาอูล และวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็ทรมานซาอูล ซึ่งอยู่ในพระธรรม หนึ่ง ซามูเอล บทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสี่ ได้เปิดเผยไว้ พี่น้องคะ จงปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าเสมอ นั่นคือทำตามพระคำของพระองค์ แผนการของพระองค์ และการนำทางของพระองค์ บางคนไล่ตามความทะเยอทะยานที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเขา พวกเขาไม่ยอมจำนนต่อการนำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าดำเนินชีวิตแบบนั้น จงทำตามสิ่งที่พระวิญญาณบอกให้คุณทำ พระองค์คือผู้ที่เปิดเผยความล้ำลึกและความลับของพระเจ้าแก่คุณ และช่วยให้คุณค้นพบตัวเองในความฝันของพระเจ้า พี่น้องคะ ไม่ว่าคุณจะมีความคิดหรือแผนการใดให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับพระคำของพระองค์ น้ำพระทัยอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ จงยอมจำนนต่อความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและการนำทางแห่งพระคำของพระองค์ พระคำของพระองค์คือความสว่าง และถ้าคุณติดตามพระองค์ในพระคำ คุณจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คุณจะเต็มไปด้วยความรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ในสติปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณทั้งหมด ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันยอมจำนนต่อการนำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระคำของพระองค์อย่างเต็มที่ เพราะว่าพระคำของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของฉัน และเป็นความสว่างแก่วิถีของฉัน ซึ่งพระองค์ทรงนำฉันไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ชัยชนะและความชื่นชมยินดีที่ไร้ขอบเขต ฮาเลลูยา หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์